สำหรับ ตำน้ำพริกด้วยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือ น่าจะทำพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้กลับถึงบ้านสองทุ่มจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel คนอีสาน อาหารบ้านๆกับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ช่วงนี้นะคะวันก็กินผักป่ารัวๆนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด วันก็เลยเตรียมของที่เราจะเอาไว้กินกับผักป่าสวีเดนนะคะ วันจะทำน้ำพริกปลาสด ซึ่งปลานะเป็นปลาสวีเดนที่วันได้จากช่องน้อง RodjanaInSweden ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ไปดูวิธีการหาปลาซึ่งวันไม่มีประสบการณ์ แล้วก็สามีก็ไม่รู้เรื่องหาปลาสวีเดนค่ะ ต้องไปตามที่ช่องรจนานะคะ ส่วนวันนี้วันจะทำทั้งน้ำพริก พริกสด แจ่วพริกสดบ้านเราเนาะ แล้วก็ทำพริกป่นด้วยค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ วันเอาพริกสดไปลงไปในเตาอบพร้อมกับ มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายของสามีค่ะ เดี๋ยวพอเฟรนช์ฟรายสุกวันถึงจะเอาพริกแห้งใส่เตรียมทำพริกป่นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นปลาที่ได้จากน้องรจนาค่ะ น่ารักมากๆเลย วันทำปลาไม่เป็นน้องก็แล่มาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งวันจะต้มกับน้ำปลาร้าเอาไว้ตำน้ำพริกกันค่ะ ขอบคุณน้อง รจนาด้วยจ้า เราก็รอชมเมนูปลากับผักป่าต่อเนื่องกันเลยนะคะ ส่วนตอนนี้วันต้มปลากับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเราเป็นน้ำปลาร้าขวดที่ต้มสุกแล้วค่ะ ส่วนน้ำนี้เราเอาไว้ทำเป็นน้ำซุปในพริกน้ำพริกได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกันจ้า ส่วนน้ำพริกเรา <laughs> ไหม้ไปนิดนึงทุกคน มัวแต่จ้องอ่าเฟรนช์ฟรายนะคะ ปรากฏว่าพริกอยู่ข้างล่างไม่ได้ดูเลย แต่ก็ไม่เสียหายค่ะ ตำหอมก่อนค่ะ แซ่บเลยทีนี้พี่น้องมีทั้งพริกสดแล้วก็มีทั้งพริกแห้งนะคะ ครัว <laughs> พริกกระเด็น ครัวมันไม่ค่อยสะดวกเรื่องการ ตำน้ำพริกเลยค่ะ เพราะว่าเขาครัวฝรั่งเขาไม่ได้ทำพื้นที่เดี๋ยวเอาผ้ารองนิดนึงค่ะสำหรับการตำโป๊กๆแบบนี้ค่ะ <coughs> เขาไม่ได้ทำพื้นที่ครัว สำหรับการโขลกแรงๆนะคะทุกคน วันก็ต้องระวังมากๆเลย สะเทือนไปทั้งอพาร์ตเมนต์นะคะ ดำเลยทุก <coughs> เผ็ดค่ะ วันจะทำแบบแจ่วนะคะ คือตำพริกไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แล้วเราก็เหลือเป็นชิ้นพริกเอาไว้กินทุกคน มันชอบกินแบบนั้นนะคะ พริกเป็นชิ้นๆ โอ้ยขออภัยรอบนี้ พริกก็แพงแพงปล่อยให้มัน ดำไปนิดนึงค่ะ อืมหอมพริกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาปลามาใส่ค่ะ ปลาต้มของเรานะคะ กลิ่นพริกแบบรุนแรงมากทุกคน ขอบคุณน้อง RodjanaInSweden มาก โอ้ย ดูสิคะ สดๆเลยทุกคน ปลาสด มันก็ใส่ข่าตะไคร้ต้มลงไปนะคะ ติด ปิดเครื่องต้มยำลงไปบ้างก็ไม่ซีเรียสค่ะ ปลาเนื้อแบบแน่นมากเลยค่ะ ดูนะคะ ชิ้นที่มันหลุดออกมาเป็นชิ้นๆค่ะ วันไม่รู้นะคะว่าปลาอะไรทุกคน <laughs> ต้องไปดูที่ช่องน้องรจนาอีกทีหนึ่งค่ะ พริกมันเผ็ดมาก วันใส่เนื้อปลาไปประมาณสี่ชิ้นเลยนะคะ อืม กลิ่นหอมมาก หอมกลิ่นพริกค่ะ อืม ทุกคนเอ้ย แซ่บคัก วันจะทำเป็น พริกแห้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเวลาเราจะกินเราก็ จะเอามาผสมน้ำปลาร้าต้มสุกอีกทีนึงค่ะ แต่เราก็จะปรุงพริกแห้ง อ่า เรียกว่าอะไรดีคะ พริกสำหรับเอาไว้ปรุงนะคะ วันก็จะปรุงแบบนี้นะคะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าไปเบื้องต้นค่ะ จกนัวหมดแล้วนะคะ พี่แหม่ม จกนัวของพี่แหม่มหมดแล้ว วันซื้อน้ำปลาร้าไหมมาไว้สองขวดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือดำค่ะทุกคน ปรุงรสด้วยเกลือดำนะคะ ใส่แบบ ให้เค็มไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> ที่ขาดไม่ได้ ถ้าเป็นน้ำพริกหรือส้มตำวันกินผงชูรสนะคะ ใส่ผงนัวค่ะทุกคน โขลกรวมไปค่ะ แล้ววันก็จะใส่กล่องไว้นะคะ ส่วนของวัน คือตำรอบนี้เก็บไว้กินได้อีกทั้งอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็ ส่วนของวันพรุ่งนี้วันจะผสมไปเลยนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำต้มสุกแล้วค่ะ เรามีน้ำที่เราต้มปลา พอเราจะกินนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาพริกที่เรา ตำนะคะ ออกมาจากตู้เย็นค่ะ วันก็จะผสมเป็นมื้อๆไปเลยถ้าเป็นแบบนี้นะคะ มันรสชาติเข้มข้นแล้วจากที่เรา ปรุงตอนต้ม เอ้ยตอนที่เราตำค่ะ อันนี้ใส่น้ำต้มปลานะคะ ความเข้มข้นก็คือตามสะดวกเลยทุกคน ชอบกินน้ำมาก ชอบกินน้ำน้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ จะกินกับผักป่าสวีเดนผักสดนะคะ ว่าผักอะไรบ้างที่เราเอามากินสดได้ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาสดนะคะ ตามแบบมาดามบ้านนาสวีเดนเลยค่ะ เราก็ทำเอาไว้กินกับ ผักป่าสวีเดนช่วงนี้นะคะ เสร็จแล้วจ้า ส่วนพริกป่นเดี๋ยวเราบดพรุ่งนี้เช้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ ได้เวลานอนแล้วค่ะทุกคน เรียกว่าเตรียมมาไว้เลยค่ะทุกคน ทีนี้เวลาเราเลิกงานเราอยากจะกินกับผักอะไรนะคะ เดี๋ยววันเก็บผักสดที่กินกับน้ำพริกมาล้างแล้วก็ใส่กล่องไว้ค่ะ เวลาแช่ตู้เย็นแล้วมันจะอร่อยเพิ่มขึ้น โปรดติดตามรับชมผ่านช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะว่า ผักสดสวีเดนผักป่าเนี่ยมีอะไรบ้างที่เรากินได้ ส่วนวันนี้ก็คือน้ำพริกปลาสดเสร็จแล้วค่ะ มื้อแรกกับน้ำพริกที่เราตำไว้นะคะ วันก็กินกับกวางตุ้งลวกค่ะทุกคนหรือผักกาดหนาว นี่แซ่บเลยค่ะมื้อนี้ กับน้ำพริกของเรานะคะ ข้าวสวย กวางตุ้งลวก แล้วก็กุนเชียงค่ะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆกับคนอีสานเมนูบ้านๆมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ นี่มาเลย เอาช้อนเล็กมาตักน้ำพริกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ตู้เย็นไว้กินต่อค่ะ โอ้ยแซ่บคักทุกคน แซ่บมาก อืม กวางตุ้งป่า ใครยังไม่มีรีบไปหาเก็บนะคะ ยอดกรอบๆหวานๆ มันดีตรงหาเก็บฟรีได้เนี่ยแหละค่ะทุกคน นี่คือเมนูแรกจากน้ำพริกปลาสดนะคะทุกคนก็ติดตามรับชมเมนูจากผักป่าสวีเดนอย่างต่อเนื่องที่ช่อง คนอีสานอาหารบ้านๆกินอาหารบ้านๆกับวันแบบนี้ชีวิตที่สวีเดนเป็นแบบนี้มีความสุขมากๆค่ะก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมมีความสุขไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ